เว้ยเว้ย
ฉันยุติมาแล้วน่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเพลงอะไรนะ แสงสุดท้าย
แสงเกือบสุดท้ายน่ะ
ทำไม ลองว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน
ถ้าร้องแล้วไม่ร้องไห้นะก็จะดีเนี่ยถ้าร้องแล้วร้องไห้เนี่ยก็จะไปต่อไม่ได้
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็
ฉันว่ามันเข้า
ฉัน
เข้ามาก
กว่าว่ะ
ยัง ไม่เข้าใจ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วดีแล้ว
เข้ามาก
มา
พอ
เข้าว่า
คือว่าในบรรดาเพลงผู้หญิงนะ
พอพอ อืม
เข้าว่า
ดี
ลองลอง
แตงไทย
มาก
ฟังแตงไทยก่อน
แตงแตงไทยครับพี่ขอฟัง
ดีมาก
แล้วคือตอนแรกทุกคนอ่ะอยากร้องเพลงช้าเพลงแตงไทยหมดเลย
แตงไทยร้องหน่อย
ตอนตอนแรกฟังไม่ไม่เคยฟังแล้วก็เอ้ยไม่เอาอะร้องไม่เป็น
ตบตีนะ ออกไปเลยออกไปพรหมลิขิตก่อน
น้องแตงไทยร้องแล้ว
มุกโอเคมากเลยกับเพลงเมื่อกี้รู้สึกดีมากที่ที่ที่ร้องออกมา
ใช่
เออรู้สึกดีมาก
ได้
มันแบบมันร้ายอ่ะน้องมุกร้ายได้อ่ะ
ผ่อนคลายมาก
ไม่ปกติมันไลฟ์มันเป็นปิมสอง
แตงไทยจัดให้หน่อยครับเพลงอะไรครับ
แตงไทยเอาเต็มเต็มเหมือนเมื่อเช้า
ให้หนูจำ